ฉันขอปลดปล่อยพันธนาการ จากคำสาบาน และคำสัญญาของฉัน ในปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่เจตนา และไม่เจตนา นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตให้ตัวเอง ได้พบผู้แท้ ที่เป็นคนรักของฉัน คนที่ฉันรอคอย คนที่ฉันปรารถนา คนที่รอคอยฉันเช่นเดียวกัน เขาคือคนรักที่คู่ควรกับฉัน เราทั้งสองคน เข้าใจกันทุกเรื่อง อย่างราบรื่น และง่ายดาย เขาเป็นคนที่พิเศษ ที่ฉันรอคอย ที่มีศีลเสมอกันกับฉัน เป็นคนที่รับฟัง และเข้าอกเข้าใจฉัน ในแบบที่ฉันเป็น เข้าใจในความเป็นตัวตนของฉัน เคารพและให้เกียรติในการตัดสินใจของฉัน ให้ความเป็นอิสระกับฉัน ในการดำเนินชีวิต คอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง และเหมาะสมให้กับฉัน เป็นคนที่คอยส่งเสริม และสนับสนุนฉัน ให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ฉันรู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนโสดและหน้าตาดี รูปร่างสันทัด มีความสูงมากกว่าฉันในแบบที่เหมาะสม เป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี สุภาพ ที่เราอยู่ด้วยกัน มักมีแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ต่อความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่รักธรรมชาติ จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นห่วงเป็นใย คอยเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา เป็นคนที่รักครอบครัว รักฉัน จริงใจกับฉัน และผู้คนที่อยู่รอบข้าง เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดและอัจฉริยะ มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความเป็นผู้นำที่ดี เป็นคนที่มีเหตุผล ที่ฉันสามารถเข้าใจได้ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และความปรารถนาดี เราดูแลซึ่งกันและกัน และอยู่กันไปจนแก่เฒ่า ฉันขอขอบคุณจักรวาล ที่สร้างเรามาคู่กัน ให้ได้พบเจอกันในวันนี้ ขอขอบคุณจักรวาล ที่ตอบรับความปรารถนาของฉันในทุกมิติ ให้เกิดขึ้นจริง เป็นจริงแล้วทุกประการ ฉันขอขอบคุณสนามพลังงานในการสร้างคนรักในตัวฉัน ขอขอบคุณพลังงานแห่งการเนรมิต ในการสร้างปาฏิหาริย์ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา เป็นจริงแล้วทุกประการ เกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงแล้ว ทุกประการ ขอบคุณ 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 ฉันขอปลดปล่อยพันธนาการ จากคำสาบาน และคำสัญญาของฉัน ในปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่เจตนา และไม่เจตนา นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตให้ตัวเอง ได้พบผู้แท้ ที่เป็นคนรักของฉัน คนที่ฉันรอคอย คนที่ฉันปรารถนา คนที่รอคอยฉันเช่นเดียวกัน เขาคือคนรักที่คู่ควรกับฉัน เราทั้งสองคน เข้าใจกันทุกเรื่อง อย่างราบรื่น และง่ายดาย เขาเป็นคนที่พิเศษ ที่ฉันรอคอย ที่มีศีลเสมอกันกับฉัน เป็นคนที่รับฟัง และเข้าอกเข้าใจฉัน ในแบบที่ฉันเป็น เข้าใจในความเป็นตัวตนของฉัน เคารพและให้เกียรติในการตัดสินใจของฉัน ให้ความเป็นอิสระกับฉัน ในการดำเนินชีวิต คอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมให้กับฉัน เป็นคนที่คอยส่งเสริม และสนับสนุนฉัน ให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ฉันรู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนโสดและหน้าตาดี รูปร่างสันทัด มีความสูงมากกว่าฉันในแบบที่เหมาะสม เป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี สุภาพ ที่เราอยู่ด้วยกัน มักมีแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่รักธรรมชาติ จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นห่วงเป็นใย คอยเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา เป็นคนที่รักครอบครัว รักฉัน จริงใจกับฉัน และผู้คนที่อยู่รอบข้าง เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดและอัจฉริยะ มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความเป็นผู้นำที่ดี เป็นคนที่มีเหตุผลที่ฉันสามารถเข้าใจได้ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และความปรารถนาดี เราดูแลซึ่งกันและกัน และอยู่กันไปจนแก่เฒ่า ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่สร้างเรามาคู่กัน ให้ได้พบเจอกันในวันนี้ ขอขอบคุณจักรวาลที่ตอบรับความปรารถนาของฉันในทุกมิติ ให้เกิดขึ้นจริง เป็นจริงแล้วทุกประการ ฉันขอขอบคุณสนามพลังงานในการสร้างคนรักในตัวฉัน ขอขอบคุณพลังงานแห่งการเนรมิตในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา เป็นจริงแล้วทุกประการ เกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงแล้ว ทุกประการ ขอบคุณ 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 ฉันขอปลดปล่อยพันธนาการ จากคำสาบาน และคำสัญญาของฉัน ในปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่เจตนา และไม่เจตนา นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตให้ตัวเอง ได้พบคู่แท้ ที่เป็นคนรักของฉัน คนที่ฉันรอคอย คนที่ฉันปรารถนา คนที่รอคอยฉันเช่นเดียวกัน เขาคือคนรักที่คู่ควรกับฉัน เราทั้งสองคน เข้าใจกันทุกเรื่อง อย่างราบรื่น และง่ายดาย เขาเป็นคนที่พิเศษ ที่ฉันรอคอย ที่มีศีลเสมอกันกับฉัน เป็นคนที่รับฟัง และเข้าอกเข้าใจฉัน ในแบบที่ฉันเป็น เข้าใจในความเป็นตัวตนของฉัน เคารพและให้เกียรติในการตัดสินใจของฉัน ให้ความเป็นอิสระกับฉัน ในการดำเนินชีวิต คอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง และเหมาะสมให้กับฉัน เป็นคนที่คอยส่งเสริม และสนับสนุนฉัน ให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ฉันรู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนโสดและหน้าตาดี รูปร่างสันทัด มีความสูงมากกว่าฉันในแบบที่เหมาะสม เป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี สุภาพ ที่เราอยู่ด้วยกัน มักมีแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ต่อความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่รักธรรมชาติ จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นห่วงเป็นใย คอยเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา เป็นคนที่รักครอบครัว รักฉัน จริงใจกับฉัน และผู้คนที่อยู่รอบข้าง เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดและอัจฉริยะ มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความเป็นผู้นำที่ดี เป็นคนที่มีเหตุผล ที่ฉันสามารถเข้าใจได้ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และความปรารถนาดี เราดูแลซึ่งกันและกัน และอยู่กันไปจนแก่เฒ่า ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่สร้างเรามาคู่กัน ให้ได้พบเจอกันในวันนี้ ขอขอบคุณจักรวาลที่ตอบรับความปรารถนาของฉันในทุกมิติ ให้เกิดขึ้นจริง เป็นจริงแล้วทุกประการ ฉันขอขอบคุณสนามพลังงานในการสร้างคนรักในตัวฉัน ขอขอบคุณพลังงานแห่งการเนรมิตในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา เป็นจริงแล้วทุกประการ เกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงแล้ว ทุกประการ ขอบคุณ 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 ฉันขอปลดปล่อยพันธนาการจากคำสาบาน และคำสัญญาของฉัน ในปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตให้ตัวเองได้พบคู่แท้ที่เป็นคนรักของฉัน คนที่ฉันรอคอย คนที่ฉันปรารถนา คนที่รอคอยฉันเช่นเดียวกัน เขาคือคนรักที่คู่ควรกับฉัน เราทั้งสองคนเข้าใจกันทุกเรื่องอย่างราบรื่น และง่ายดาย เขาเป็นคนที่พิเศษที่ฉันรอคอย ที่มีศีลเสมอกันกับฉัน เป็นคนที่รับฟัง และเข้าอกเข้าใจฉัน ในแบบที่ฉันเป็น เข้าใจในความเป็นตัวตนของฉัน เคารพและให้เกียรติในการตัดสินใจของฉัน ให้ความเป็นอิสระกับฉัน ในการดำเนินชีวิต คอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมให้กับฉัน เป็นคนที่คอยส่งเสริม และสนับสนุนฉัน ให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ฉันรู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนโสดและหน้าตาดี รูปร่างสันทัด มีความสูงมากกว่าฉันในแบบที่เหมาะสม เป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี สุภาพ ที่เราอยู่ด้วยกัน มักมีแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่รักธรรมชาติ จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นห่วงเป็นใย คอยเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา เป็นคนที่รักครอบครัว รักฉัน จริงใจกับฉัน และผู้คนที่อยู่รอบข้าง เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดและอัจฉริยะ มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความเป็นผู้นำที่ดี เป็นคนที่มีเหตุผลที่ฉันสามารถเข้าใจได้ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และความปรารถนาดี เราดูแลซึ่งกันและกัน และอยู่กันไปจนแก่เฒ่า ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่สร้างเรามาคู่กัน ให้ได้พบเจอกันในวันนี้ ขอขอบคุณจักรวาลที่ตอบรับความปรารถนาของฉันในทุกมิติ ให้เกิดขึ้นจริง เป็นจริงแล้วทุกประการ ฉันขอขอบคุณสนามพลังงานในการสร้างคนรักในตัวฉัน ขอขอบคุณพลังงานแห่งการเนรมิตในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา เป็นจริงแล้วทุกประการ เกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงแล้ว ทุกประการ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ